สวัสดีค่ะ ก็จะพามาชมต้นเยลลี่นะคะ เป็นเยลลี่ ทางอินโดเนาะเขาจะมีอยู่2พันธุ์แบบที่เป็นต้นพุ่มนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ นี่นะ อันนี้ตัดแต่งกิ่งไปพอสมควรแล้วนะคะ กับอีกชนิดหนึ่งที่เป็นแบบเถานะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ นะคะ ใบจะไม่เหมือนย่านางนะ เนี่ยค่ะ ลักษณะใบแบบต้น กับแบบเถานะคะ เนี่ยใบเขาจะเป็นแบบนี้นะ ลูกค้าบางท่านก็บอกโอ๊ยมันต่างกันตรงไหนนะคะ ตัวแบบที่เป็นตัวแบบเถาเนี่ยเขามีดอกนะคะ เล็กๆสีขาวๆแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ แต่หนูยังไม่เคยเห็นเมล็ดเขานะคะ ขอแจ้งเอาไว้ก่อน ท่านที่ถามว่าเมล็ดเขาเป็นแบบไหน อันนี้นุ้ยไม่ทราบ เพราะว่าที่บ้านนุ้ยอ่ะยังไม่เคยติดฝักนะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเลื้อยแบบนี้นะคะ ตัวที่เป็นแบบต้น เดี๋ยวให้ดูเนี่ย อันนี้เลื้อยขึ้นต้นทับทิมนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ทำเสาให้เขาคือไม้ไผ่ แล้วก็ปักไปแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะเลื้อยขึ้นเองนะเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ว่ากิ่งที่อยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบที่เป็นตัวเถา อันนี้คือเป็นต้นเดียวที่นุ้ยมีเป็นแม่พันธุ์เลยนะคะ เนี่ย สมัยนำเข้าเมื่อหลายปีก่อน เนี่ย ก็จะประมาณนิ้วโป้งนะ เนี่ย ประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะ เนี่ย ประมาณนี้เลย เป็นต้นแม่ต้นแรก ต้นเดียว แล้วเขาก็ขยายไปเรื่อยๆ คือเขาเลื้อยลงดินนะคะ โซนที่เขาเลื้อยลงดินเขาก็จะมีต้นให้อีกเยอะเลย นี่นะคะ เป็นลักษณะ แล้วตัวที่เป็นแบบเถาเนี่ย มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พอเขาโตไปสักพัก ยอดเขาจะเน่าเองอัตโนมัตินะคะ เนี่ย แล้วเขาก็จะแตกกิ่งใหม่มาเองอัตโนมัติด้วยเหมือนกัน นี่นะคะ เป็นลักษณะของเขาเลย ถ้าที่ปลูกมาหลายปีนี้จะเป็นแบบนี้นะ ไม่ต้องไปตัดแต่งกิ่งอะไรนะคะ นี่ช่วงนี้เขากำลังออกดอกนะ เนี่ยค่ะ นี่คือลักษณะของต้นแบบเถานะคะ นี่คือใบบาง ใบหนา ใบหนาแบบนี้คือลักษณะที่เราเอามาทำขนมนะคะ สีเขาก็จะต่างกันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้ว เวลาเราสังเกตนะ นี่ค่ะ เนี่ยเขาเลื้อยขึ้นเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นแม่อีกต้นหนึ่งนะที่เป็นแบบต้น เนื่องจาก เขาจะมีรากอากาศแบบนี้นะคะซึ่งเราสามารถตอนก็ได้หรือปักชำก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่รอบใหม่นุ้ยทำไม้เนี่ยจะเป็นกิ่งตอนนะคะเพราะลูกค้าชอบ ไม้ยอดสวยๆนะนุ้ยก็จะทำเป็นกิ่งตอนซะเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่ใคร ได้รับไม้จากนุ้ยก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะเพราะว่ากว่ามันจะโตมันใช้ระยะเวลานะถ้าอยากให้แบบกิ่งสวยๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ สวยจริงๆนะ ปุ๋ย ลักษณะในการใส่ปุ๋ยเราจะใส่ปุ๋ยอะไรก็ได้ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่ขี้หมูได้หมดนะคะ โรยไปโคนต้นได้เลยแต่ถ้าเริ่มแรกในการปลูกน่ะเนี่ยค่ะอันนี้ แรกๆในปลูกลงกระถางนะแล้วนึกก็มาปลูกลงดินนี่ก็จะเอาพวกใบกล้วยอะค่ะ แห้งๆหรือไม่แห้งก็ได้มาคลุมโคนเอาไว้นะเพราะว่า แดดค่อนข้างที่จะแรงนะคะก็จะปลูกเอาไว้แบบนี้เนี่ยค่ะ เขาก็จะเริ่มฟื้นมาแล้ว เนี่ย นี่นะคะ นิดหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนี่แรกๆนี่ปลูกลงกระถางแล้วก็เอาลงดิน นี่คือการตอนกิ่งนะคะ แล้วก็ตอนกิ่งได้เลย แบบนี้เลยค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ ต้นนี้เนี่ยไม่เคยเห็นดอกนะคะเลยไม่รู้ว่าแบบต้นเขามีดอกไหมนะเพราะว่าตัดแต่งกิ่งตลอดเวลานะคะนี่ไม่เคยเห็นจริงๆ นะคะ แบบนี้นะเนี่ยแบบ เถาเขาก็เลื้อยไปเรื่อยๆนะคะ แบบเถา เดี๋ยวดูอันนี้คือใบย่านาง นี่ลักษณะคือใบย่านางนะคะเขาจะแหลมๆเรียวๆ แล้วก็ใบเยลลี่เขาจะออกมนๆทู่ๆนิดนึงแต่ถ้าเป็นเล็กๆอันนี้เขาก็จะแหลมเหมือนกันเดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็จะแหลมเหมือนกันนิดนึงแต่ว่าลักษณะของใบของเถาเนี่ยเขาจะหนากว่ายังเห็นได้ชัดไหนดู นี่อันนี้ก็ได้ ตัวของเนี่ยค่ะ จะหนากว่าอย่างเห็นได้ชัดลักษณะใบเนี่ยค่ะ ก็จะไม่เหมือนกันนะเนี่ยค่ะ เขาจะมนกว่า เลือกกันดูดีๆนะคะต้นเยลลี่ตอนนี้ กิ่งมันปักชำลักษณะกิ่งของตัวย่านางเหมือนกับ ตัวกิ่งเยลลี่เลยนะอันนี้แจ้งเอาไว้ก่อนต้องดูลักษณะใบนะคะ เนี่ย เล็กๆเขาก็จะแต่ว่าลักษณะใบเขาจะไม่เหมือนกันนะถ้าใครดูเป็น นะคะ นะอันนี้เยลลี่นะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหาเยลลี่ใบใหญ่ๆให้นะ เพื่อที่จะมาเทียบว่าใบใหญ่สุดมันจะประมาณไหน เดี๋ยวให้ดูนี่นะคะ มันก็ไม่เชิงว่ามันใบใหญ่สุดนะแต่ พยายามหา ใบใหญ่ๆให้ นี่คือใบใหญ่นะคะของต้นเยลลี่นะคะที่ปลูก เนี่ยนะ นี่ให้ดู อันนี้คือ นี่ค่ะ ต้นกับแบบเลื้อยแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ใบที่ใหญ่ที่สุดนะ เนี่ย อันนี้ก็ได้ ก็จะอาจจะเห็นได้ชัดนิดนึง เนี่ยค่ะ ใบแบบต้นกับ ใบแบบเถา ลักษณะใบของทั้งสองตัวเนี่ยจะคล้ายกันนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม นี่นะคะ เราจะใช้ใบหนาในการทำนะเนี่ยค่ะ สีก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงยังไงเพื่อนๆถ้ารอไม้จากนุ้ยก็ ใจเย็นๆนะคะรอนิดนึง ติดต่อนุ้ยได้นะคะที่ทางไลน์นะคะ NUYZIKA นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 064-924-9356 นะคะหรือ 085-161-1860 นะคะเดี๋ยวจะเขียน ข้อความไว้ทางข้อความด้านล่างนะคะให้นะ นี่ค่ะ นี่นะ จริงๆนี่ก็ปลูกไม้หลายอย่างนะคะ ต้องตัดทับทิมออกเพราะว่ามันบังเยลลี่นะนี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ต้นอินซูลินนะคะ ใครสนใจต้นเยลลี่ก็สอบถามได้แต่ใจเย็นๆแล้วรอไม้จากนุ้ยนิดนึงนะคะเนี่ยอันนี้คือหนึ่งต้นนะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ค่ะ เพราะว่านุ้ยตัดแต่งกิ่งนะลืมให้ดูโคนต้นแม่ เนี่ย ต้นแม่เขาต้นนิดเดียวเองนะคะลำต้น นะคะ ต้นเล็กๆนะคะแล้วกิ่งแขนงเขา จะยาวไปใหญ่ๆไปเรื่อยๆนะเนี่ยค่ะ อันนี้ที่ตัดแต่งกิ่งนะเขาก็จะพุ่มประมาณนี้ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งเขาก็จะกิ่งยาวๆสูงๆ ขึ้นอยู่กับ ว่าเพื่อนๆจะตัดแต่งกิ่งหรือว่าจะให้เขาเป็นกิ่งยาวๆนะคะสามารถทำได้หมดเลย ยังไงวันนี้นี่ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสนใจก็สอบถามข้อมูลได้ใครอยู่ใกล้ลำลูกกานะคะก็แจ้งได้หรือมารับไม้ที่ ได้ที่บ้านนุ้ยนะ ยังไงวันนี้นี่ก็ลาไปก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ